อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยม วัดบ้านโคกกลาง ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ทางวัดโคกกลาง โดยการนำของอาตมาภาพเป็นเจ้าวาดกสิมานำเสนอโครงการ วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยมที่เขาปลูกไว้คือผักปลอดสารพิษที่เขาใส่ ในครัวเรือนประจำวันซึ่งอยู่วัด ก็ได้เก็บใส่ผ้าจังหันจังเพี้ยนอยู่เป็นประจำทุกมือซึ่งเขาปลูกไว้กับนี้หลายแนวหลายอย่างผักอยู่ทางไหน ซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษพวกนี้ก็เป็นฝุ่น ได้จากขี้หมูขี้งัว ที่เขาเอามาใส่ผัก อันนี้ก็เป็นผักคะน้า ตั้งผักคะน้าหมูนี่ผักพริก พริกกะเลียงพะนะจนบาเนี่ยเอามากาพริกกะเลียง หมูนี่ก็ผักกาดผักกาดดอก อันนี้ผักกาดขาวทั้งรอบนอกก็เป็นหัวตะไคร้หรือบ้านเฮาเอิ้นหัวจิงไค นี่บักแนบบักน้ำ ผักอีตูหรือว่าแมงลักก็มีนี่ อันนี้ก็ผักคะน้าอันนี้ผักหอมหอมแบง ผักหอมแบงบ้านเฮาหอมแบงน้อยทางนั้นเป็นหอมเลย ผักหอมเลยทางนี้ก็เป็นหอม หอมหยังก็หอมแขก นี่หอมแขกหอมอินเดียเนี่ยเพิ่นว่าหัวใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆเอามาปลูกลองเบิ่งบ่รู้ว่ามันสิเป็นหัวหรือว่าเป็นเนี่ยปลูกกินใบมัน อันนี้ก็ผักกาดเขียวปีเนี่ยขั้นสมขั้นสมแซ่บเนี่ยมู่เนี่ยนี่กำลังแปะกำลังสิงาม มู่นี่แปะไหมมู่นี่ก็ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งกำลังงามคือกันผักบุ้ง ข้างนอกกับบักบวบก็มีปุ่น มีทั้งบักบวบทั้งผักบักฮะแต่ว่ามันถึงเริ่มสิไว้แล้วบักบวบมันปลูกจะโดนแล้วแต่จะผลลงอยู่ปุ่น นี่เริ่มสิไว้แล้ว ทางนี้กับผักหอมบัวคือกัน มีผักหอมบัวทางในทางนอกกับผักชีจีนผักชีลาวไว้รอบนอกทางพุ่นกับมีคือกันทางพุ่นกับบักทั่ว บักทั่วข้าง กับบ่งามปานใดดอกมันหอมก็ปลูกดินบ่ทันดีปานใด อันนี้ผักอัน ผักขึ้นชาย กำลังกาอยู่นี่กำลังจะขึ้นอันนี้ผักสลัดฮอดแต่ว่าเกิดเด้อนี่พี่น้องเอ้ยนี่ไปซื้อเบี้ยมาแต่งแต่ร้านคนเอามาปลูก เกิดจะวางสามไหนนี่ละในร้านนี่สองถุงนี่ ผักสลัดเกิดแน่มั่วแหล่ๆที่หาเบี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมั่วขาวขาวฮอดบ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อ ซื้ออยู่ร้านคนร้านใดบ่บอกดอกเดี๋ยวเพิ่นสิว่าฮะ อันนี้ก็ผักกาด เนี่ยหอยเจ็บไปใส่จังหันจังเพี้ยนเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อใส่แต่ขี้หมูกับขี้งัวเด้อ ผักปลอดสารพิษอันนี้ก็ผักบัวผักหอมแบงเนี่ยหอมแบง หอมแบงน้อยบ้านเฮานี่ละ อันนี้หอม หอมเลยเนี่ยคนเอามาให้หมดไม่ออกคนเอามาให้ปลูกอันนี้ก็บักเขียบักเขียปล่อยเนี่ยเขียขึ้นปล่อยพนันไม่ออกว่าแต่ว่าบ่ได้เสียหน่วยบ่ได้บ่รู้ว่ามันปล่อยหรือบ่ปล่อย อันนี้ก็เจียวปีนี่ใกล้จะพอกันสมแล้วนี่ นี่ใกล้จะพอกินแล้วสองหนานนี่ผักกาดเจียวปี อันนี้ก็ผักหอมอันนี้ผักหอมเลยนี่หอมบัวเลยพอนะ ให้เรามาปลูกไว้นี่นี่นี่ มันบ่ทันได้งามปานใดมันบ่ทันได้ปรุงดินบ่ทันได้ปานใดมานี่ก็แม่นผักถั่วพู ผักถั่วพูกินหลายหุ่นแล้วเนี่ยผักถั่วพูปลูกแต่เดียวกินอยู่หลายปีนี่ ปีนี้เสียตายลงปีหน้าขึ้นไม่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยบักถั่วพูเนี่ยเป็นพืชที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นตะปลูกไว้ได้กินโดนบ่ตายง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้ผู้ใดมีพื้นที่ปลูกไว้เด้อ อันนี้ละนี่คือการนำเสนอผัก ปลอดสารพิษของทางวัดบ้านโคกกลางของเขา วัดบ้านโคกกลางตำบลวังแสงอำเภอจะดำจังหวัดมหาสารคามเขานี่ละ ซึ่งทางวัดเขาก็ได้ปลูกอยู่ประจำเมื่อวันว่าเพิ่งจะปลูกตอนมีโครงการนี่เข้ามาคือปลูกไปประจำทุกปีปลูกกินอยู่ตลอด เมื่อว่าหน้าแล้งเมื่อว่าหน้าหนาวเมื่อว่าหน้าฝนปลูกอยู่หมดปีอยู่เนี่ยหมดหุ่นนี่ปลูกหุ่นใหม่ปลูกกินอยู่ตลอด เพราะว่าเฮ็ดเป็น ประจำอยู่นี่นี่คือการนำเสนอผักปลอดสารพิษของวัดโคกกลางก็ขออนุโมทนาบุญไว้แต่เพียงเท่านี้สาธุขอเจริญพร